สวัสดีครับวันนี้เราจะไปหาซื้อวัวกันครับไปดูสภาพวัวกันเลยครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับไป หนึ่งพ่อค้าครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาขายวัวตัวไหนครับ
เอ่อตัวนี้ครับตัวนี้ตัวผู้ครับ
โอ้เห็นเห็นทักมาหาผมครับก็ พาไปดู อายุกี่ปีครับ
โอ้หลายปีครับเออได้ได้
โอ้โห ขี้โม้จัง
ได้แล้วครับซอยจุฮะ
ควรว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ครับ ก็ไม่มีตำหนิอะไรครับ สภาพดีครับ ครับ อ่ะ จะตีราคาเลยครับ ลองพูดมาอยากได้เท่าไหร่คิดคิด
สองหมื่นห้าครับสองหมื่น
ว่า มันยังแพงไหมครับ
ครับ
ผมขอต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะผมจะไปต่อได้ครับ
ครับครับ
จะไปขายต่อได้ครับ เส้นมันก็ยึกยึกยักยักอะไรไม่รู้ ไม่รู้ จะขอต่อนะครับ สองร้อย สุดๆครับ
ผมให้เลยครับ
ก็ผมจะไปต่อได้ครับ
หมื่นพันเก้าครับ
เพราะว่ามันยังแพงไงหนึ่งพันก็ ขอต่ออีกคำเดียว ถ้าไม่ได้คุณ ผมยกกลับบ้านเลย ยกไปเลย ผมต่อขออีกคำเดียว หมื่นห้า
หมื่นห้า
ผมจบ
เอาไปหมื่นหมื่นห้าห้าร้อย
ได้ จบกันที่หมื่นห้าห้าร้อยครับ
โอ้
ครับจบกันที่หมื่นห้าร้อยครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ